คุณผู้ชมคะพาเหรดหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะคะวันนี้เรามีภาพยนตร์หนึ่งเรื่องมาแนะนำและที่สำคัญมีแขกรับเชิญมาเข้ารายการเราด้วยบอกใบ้เลยว่าเขาคือซูเปอร์ฮีโร่สายพันธุ์ใหม่จากมาเวลค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะพลอยอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยลบภาพฮีโร่แบบฉบับเดิมๆออกให้หมดเลยนะคะบอกกันเลยว่าฮีโร่ของเราในวันนี้เนี่ยไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนพูดมาสักขนาดนี้ไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะสำหรับ Deadpool ฮีโร่สายพันธุ์ใหม่ของเรา
สวัสดีค่ะ เฮ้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 โย
ดิฉันว่าเกรียนยิ่งกว่า Deadpool ก็คือคุณ
ดิฉันน่าจะเป็นนางเอกเรื่องนี้ได้
ค่ะ
เขาบอกว่า Deadpool เนี่ยฆ่าไม่ตายใช่ไหมคะจริงไหมคะ
จริงเหรอ
ฆ่าไม่ตายจริงๆใช่ไหมมาเพื่อปราบเหล่าร้ายให้สิ้นซากถูกไหมคะ ถูก
ลูก
และที่สำคัญขอท่าแบบเกรียนๆให้เราดูหน่อยได้ไหมเขาบอกว่า Deadpool คือซูเปอร์ฮีโร่แบบเกรียน
อะ
อันนี้
เดี๋ยวนะ
อะไรนะคะเอาขออีกทีขออีกที เฮ้ยเดี๋ยวอย่าชักดาบอย่าเดี๋ยวจะไม่พาไปร้านข้าว
เดี๋ยวนะอันนี้คือท่าเขาใช่ไหมอันนี้คือท่าเขา
ท่าแบบน่ารักน่ารักอันนี้คือ ท่า ของซูเปอร์ฮีโร่
แบบนี้อันนี้มีอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ซูเปอร์ฮีโร่อะไรจะมาทำท่านี้
ซุปเปอร์ฮีโร่ หรือว่าบอยแบนด์โอ
โอเคจ้ะ
เค ไม่งั้นคุณอาจจะโดนปราบได้นะใบตองแต่ว่าช่วงนี้ค่ะเรามี VTR สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Deadpool มาให้คุณผู้ชมนะคะเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยแต่งานนี้คุณผู้ชมต้องฟังให้ดีๆนะคะเพราะว่าท้าย VTR เรามีคำถามที่จะถามว่า ฮีโร่เนี่ยรับบทโดยใครที่อยู่ภายใต้ชุดสีแดงชุดนี้คือใครไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พาเหรดบันเทิง 20th Century Fox และ Marvel นำคุณผู้ชมพบกับฮีโร่เกรียนเวอร์ชั่นใหม่ที่แหวกแนวกว่าทุกสายพันธุ์ Deadpool
Wait! You may be wondering why the red suit. Well, that's so bad guys can't see me bleed. This guy's got the right idea. He wore the brown pants.
เมื่ออิทธิพลมืดและความชั่วร้ายทำลายล้าง โลกหมดความหวังความยุติธรรมลุคใหม่กำลังจะมา เขาคือเวก อดีตทหารรับจ้างที่เกือบจะสิ้นความหวังจากโรคมะเร็งร้าย ถูกสร้างให้กลายมาเป็นนักล่าสุดเกรียน พันอมตะฆ่าไม่ตาย เพื่อตามทำลายล้างอาชญากรให้สิ้นซากนำแสดงโดยไรอัน เรโนลส์ 11 กุมภาพันธ์นี้ท้าทายทุกความเกรียน บนจอยักษ์ IMAX 4DX และในโรงภาพยนตร์
I'm touching myself tonight.
ร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัล เพียงโทรเข้ามาตอบคำถามว่า Deadpool รับบทโดยนักแสดงชายที่ชื่อว่าอะไร สุ่มผู้โชคดีที่ตอบถูกหนึ่งท่าน รับไปเลยชุดของที่ระลึกจาก Deadpool และอีก2ท่านรับรางวัลปลอบใจ
ทำท่าเดดพูล
ทราบคำตอบแล้วต้องรีบตอบกันเข้ามาเยอะๆนะคะไม่แน่นะของรางวัลอาจจะเป็นของคุณก็ได
ค่ะ อยาก้รู้มากเลยว่าใครรับบทเป็นเดดพูลขอดูได้ไหมคะ
จริงเหรอเขาเปิดให้ดูขอดูได้ไหมคะก่อนที่จะเข้าฉายในวันนี้
ขอดู ได้ไหมคะ โอ้ยเสียวดาบกระชากจมูกมาก
ทำไมไม่ถอดตั้งแต่แรกทำไมไม่ถอดตั้งแต่แรกคะ
เดี๋ยว ใส่ทำไมชุดนี้ใส่ทำไม
โอ้ใส่ทำไมถอดออกเลย
ถอดเถอะจริงๆจริงๆคุณผู้ชมที่เราให้ถอดเนี่ยเป็นคำการหลอกล่อจริงๆแล้วเราแค่อยากรู้ว่าใครรับบทเป็น Deadpool ในภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆ
ใช่ ของตัวจริงนะไม่ใช่คนนี้นะต้องบอกว่าเป็นตัวจริงในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เราได้ดู
ไม่ได้ตอบมาว่าคนนี้นะคะ ใช่แล้ว
VTR กันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
วันนี้ขอบคุณ Deadpool มากๆนะคะขอบคุณค่ะขออีกหนึ่งท่าแบบเกรียนๆได้ไหม
ขอบคุณมากค่ะ เกรียนๆได้ไหมเอาแบบว่าเห็นหน้า
ขอท่าแบบอย่างนี้ได้ปะ
เอาแล้วทางนี้ล่ะทางนี้ล่ะขอมือนี้ด้วยขอมือนี้ด้วย
มือไม่ว่างสิ
เกรียนจริงยอมใจ พักพักพัก
ค่ะคุณผู้ชมพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามาติดตามคอนเสิร์ต
จะได้ไปพิมพ์กันต่อ
Rebel Heart Tour เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันค่ะ